น้องแคทเจอเห็ดนะครับ ไหน ไหนเห็ด
อันนี้ยังไม่มีเดี๋ยวไปถ่ายตรงนู้น
เอา
ที่มีเห็ดสวย ค่ะเพื่อนๆเมื่อกี้เสียดายมากเลยมาเก็บเห็ดมอเรลไม่ได้ถ่ายดูค่ะใหญ่มาก ไหน ดูข้างในถังสิ มีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะใหญ่มากวันนี้
ใหญ่
ค่ะเดี๋ยวไปหาต่อค่ะ
เป็นแล้วนี่
ดูค่ะเพื่อนๆสวยมากเลย มันอาจจะสั่นหน่อยก็ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าหากว่า ใครดูได้ก็ดูหากดูไม่ได้ก็เลื่อนผ่านได้นะคะ นี่ค่ะใหญ่มากเห็นไหมคะ เมื่อกี้มีหลายดอกใหญ่มากแค่ไม่ได้ถ่าย ไม่ได้เอากล้องถ่ายมาเสียดายมากเลย เจออีกแล้วนะคะเพื่อนๆดูค่ะ ดูค่ะมันจะใหญ่แบบนั้นเลยนะคะนี่ค่ะ นี่ใหญ่มาก ไปค่ะ ไปตัดกันค่ะ นี่ ดูนี่ค่ะ มันจะใหญ่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนซูมให้เพื่อนๆดูกัน นี่ค่ะสวยมากเลย ติดกับขอนไม้เอาลองเก็บดูสิ ดูค่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆสวยมากเลยค่ะ อันนี้ค่ะ
เยอะใหญ่
โอ้พี่ลูกบอกว่ามีเห็นอีกใหญ่ๆอยู่ข้างบนนะคะเดี๋ยวเราจะไป
ดูแถวนี้แล้วก็ค่อยขึ้นไป
เก็บกัน เก็บมาแล้วมันจะยากหน่อย เพราะว่ามันจะเป็น โอ้โห ลงดอยเลย ดูนี่ค่ะอีกดอกหนึ่ง ดอกนี้ไม่ค่อยใหญ่แต่สวยนะคะดูค่ะซูมให้ดูนี่ค่ะ
สองดอก
เก็บเลย นี่ค่ะ โอ้ลองกัดหัวไปหน่อยนึง
ใกล้จะเสียแล้วถูกน้ำ
อันนี้ ฝนตกหนักมาก 2-3 วันนี้ ถ้าอีกวัน2 วันก็คงจะเสียเห็ด แก่แล้วค่ะ ฟังดูสิ นี่ค่ะ จะดูยากนิดหน่อย นี่
ง่ายๆครับนี่เก็บแค่ตัด
เห็ดมอเรลจะเก็บง่าย เราแค่ตัดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ดอกหนึ่ง อันนี้จะพอดีเลยนะคะ เพราะว่ายังอ่อนๆอยู่ค่ะ ถ้าหากว่าแก่กว่านี้มันจะเน่าไวมากเพราะมันเปียก โอ้โห
สองดอก
ดูข้างบน สวยมากเลย โอ้ ถ่ายยาก ดูนี่ค่ะ ใหญ่ยาวมากดูค่ะ อันนี้มีดอกนึงเลย แล้วกัน โอ้อาจจะเวียนหัวเนาะ โอ้ มีเห็ดค่ะ มีเห็ด มาค่ะตัดกัน ไม่ได้เอาเสามาค่ะ เสากล้อง นี่ ดูนี่ค่ะ ใหญ่ขนาดไหนดูค่ะ แค่คิดว่าวันนี้จะมาเก็บอย่างเดียวไม่ได้ถ่าย แต่ว่าเห็ดสวยมาก อยากให้เพื่อนๆได้เห็นกัน ดูค่ะ ใหญ่มาก เดี๋ยวนะคะ ทางนี้จะมีอีก
มีสองดอกนี้สวย
ดูค่ะ โอ้โทษโทษโทษ สวยมากเลย ดู
ยังอ่อนๆอยู่
เพื่อนๆจะได้ยินแค่ว่าสวยมากหลายคำมาก เพราะว่าเห็นมันสวยจริงๆค่ะ ดูเอาเก็บ
แมงเยอะ
ตัดดูสิ
มีแมง
ดูค่ะ โอ้โห มา เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เดี๋ยวกัน
โอ้แมงหมด
โอ้โห ดูค่ะ ดูขา โอ้ มันเป็น hopper แล้วใช่ไหม เดี๋ยวไปต่อ ดูค่ะ ลายดอก แต่นี้จะเป็นอ่อนๆอยู่นะคะ นี่ค่ะ
แบบนี้แหละดี ไม่มีแมงเท่าไหร่
นี่ค่ะ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
เห็นไหมแมงมัน
นี่
เห็นไหมแมง นี่
แม่จะถ่ายใกล้ๆให้เพื่อนๆดู ไหนไหน จะมี
แมงเต้นออกฮอปเปอร์
แมงเล็กๆนะคะ มันจะกระโดดออก
มีดอกใหญ่
โอ้โห ดูดอกใหญ่อยู่นู่นดูค่ะมันใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวซูมให้ดู นี่ค่ะ ไหนลองเก็บดูสิ เก็บเลย จับในมือดูสิ โอ้ตรงนั้นก็มีอีกเหรอ ดูค่ะ อันนี้แค่ซูมมามันอาจจะทำให้เวียนหัวนะคะ ถ้าหากว่าใครดูไม่ได้ก็เลื่อนผ่านได้ค่ะ
มาใกล้ๆก็ได้ไม่ต้องซูม
อันนี้ ดอกพอดี ไม่ใหญ่เท่าไหร่
ดอกนี้ก็ดี
ดูนี่ค่ะ อุ้ย นั่นไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ก้อนหิน <laughs> มาค่ะพี่ลูก โอ้ย <laughs> เห็นนี่ทำมาตกใจแล้วดูนี่ค่ะ โห เป็นช่อเลยอะ่ะ เดี๋ยวกัน ดูเดี๋ยวกันโอ้สวยสุดๆเลยค่ะ ดูค่ะ โอ้ย ใกล้เกินไป
Zoom too close. Too close.
ประมาณนี้เมื่อกี้ไปใกล้เกินไป ดูนี่ค่ะสวยขนาดไหน โอ้โห ถ่ายรูปกดผิด ดูค่ะออกมาเป็น หลายดอกเลยดูโอ้โหดู ติดกัน ไหนจับขึ้นมาดูสิ
5-6 ดอก
6 ดอก ดูค่ะ สวยมากเลยวันนี้เจอเห็ด นู่นนั่นมีอีกอันหนึ่ง
ไหน
<laughs> อยู่ข้างๆไม่เห็น มาตรงนี้ค่ะ โอ้โห สีสวยมากที่ตรงนี้เห็ดดูค่ะ ตอนแรกแค่ก็คิดว่ามันอาจจะมี ได้ข้างหลังก็มี อาจจะมีทรายกระเด็นขึ้นมาแต่ว่าไม่มีค่ะไม่มีดินเลยข้างหลังนะคะ นี่เนี่ย
เล็กๆแต่ใหญ่ๆมันอยู่ที่นู่น
ไหนดูสิ ไหนให้เพื่อนดูหน่อยดอกเล็กเป็นยังไง
สวยเนี่ย
โอ้โหดูค่ะดูค่ะ สวยมากเลยดูค่ะดูสิ สะอาด
ดอกนี้
คือเล็กอย่างนี้เราก็ต้องเก็บเพราะว่าฝนตกเนี่ยมันจะเสียง่ายมาก เดี๋ยวกันซูมกัน <laughs> นี่ค่ะสองดอกเล็กๆสวยมากเลย
ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินไป นั่น
โอ้ มาค่ะ เดี๋ยว วันนี้มีตะกร้ามาด้วยดู โอ้โห มาค่ะตัดค่ะ โอ้โห อันนี้ไม่ติดกับดินเลย <laughs> มันออกมาแล้ว นี่ ยาวๆสวยๆเอาดินออกให้หมด เดี๋ยวจะไปติดอันอื่น นี่ค่ะ อันนี้ขาจะไม่ยาวนะคะ มีไหม
นั่น
โอ้ นี่ค่ะ
นอน นี่ตรงนี้โนดอกหนึ่ง
โอ้มาทางนี้ นี่ นู่นโอ้ใหญ่มากเลยดู โอ้โห <laughs> ดูเขายืน ดูถ่ายแต่ทางนี้สิ เราจะถ่ายจากนี้จะได้ขาสวยมากเลย
ให้เพื่อนๆได้ดูก่อน
เห็นไหมคะใหญ่มากเลยดูค่ะอันนี้จะเป็นมีดของแคทนะคะ เอามือดีกว่าเนาะ เนี่ย เห็นไหมคะ
เอาเลย
มาค่ะตัดค่ะ ไม่ดึงออกนะคะเราจะ นี่อุ้ยแต่ว่าโดนดินออกมาด้วยตัดออกนิดหน่อย
Timber
คือมีเพื่อนๆถามว่าทำไมไม่เอาขาออกมาทั้งหมด ถ้าหากว่าคนอเมริกานะคะเขา จะมาเครื่องเอาถ้าหากว่าเราดึงออกมาหมดเพราะว่าเชื้อจะไม่เราจะเอาเชื้อออกมาทั้งหมด เราต้องปล่อยเอาไว้ ที่น้ำจะได้มีอีก
สองสามดอกนะ
ดูน่าเกลียดไหม
อู้
โอ
น่นเยอะแยะอ่ะ
้ โอ้โห เพื่อนๆเยอะแยะเลยค่ะดูค่ะ ดู มาเก็บ สวยมากอู้ ทำไมมัน ดูนี่ค่ะ มาตัด โอ้โห ดีพี่โลอากล้องถ่ายมาไม่อย่างนั้นโอ้โหเสียดายแย่เลย อยากให้เพื่อนๆได้ชมกันดูนี่ค่ะ เดี๋ยวมีอีกค่ะ มา ตัดอันนี้มีอีกสองดอก นี่ค่ะ ข้างหลังข้างหลัง โอ้ตรงนู้นใหญ่มากเลย
นข้างหลังโน่นใหญ่อีก โอ้
สามดอก นี่ค่ะ
สี่ดอก
สี่ดอก มีอีกไหมคะมึง
ข้างหลังนี่ นี่นี่นี่
โอ้ นี่ก็มีตรงนี้ก็มี มาค่ะ นี่ค่ะ มีบางคนเขาถามแค่ว่า อันนี้เก็บเยอะได้ไหม เก็บเยอะถ้าหากว่าเราเก็บมาขายเราต้องมีลายเซ็นนะคะ เราก็ต้องมี permit แค่มี permit ค่ะเดี๋ยว
เก็บกินก็ต้องมี
เก็บกินก็ต้องมีแต่ว่าเก็บกินถ้าหากว่าเราไม่ซื้อ permit แล้วเราเก็บกินเยอะเก็บเยอะไม่ได้ค่ะ
เห็น
ใหญ่ๆเลย ดู โอ้วันนี้โดนทับทำไมล่ะ <laughs> แบนเลยดูค่ะโอ้โหเต็มมือเลย นี่ดู
ลองดู
สวยๆดูโอ้มีอีกมีอีก
มีแต่ดอกสวยๆโอ้ย
ดูนี่ค่ะ สวยมาก ดูดอกใหญ่ขนาดไหน ดูค่ะ
สองดอก
สองดอก
โอ้ เยอะ
มาโอ้ตรงนู้นก็มี
ข้างหลังตรงนี้ข้างๆกัน
เลย โอ้ นี่ก็ใหญ่
โอ้ใหญ่ๆโน่น
โอ้ค่ะ โห ดู นี่ ดู ตัดนะคะ ดูนี่ตัดขา พยายามตัดให้ติดกับข้างล่างแต่ดูค่ะ นี่ใหญ่มาก นี่โอ้ดูขาขาวขาวเลย
สามดอกอีก
นี่ค่ะ เอ๊ะแถวนี้นี่เราเก็บได้กี่ปีนี่ปีที่3แล้วเนาะ
ปีที่สาม
โอ้นี่มันเสียไปแล้วเสียดายจังเลยเดี๋ยวตัดทิ้งกัน
อ๋อนี่
มันขึ้นราค่ะ นี่แล้วข้างบนนี้ยังดีอยู่
ข้างในไม่ดีนะ
โอ้
ทิ้งซะ
ดูข้างในก็เป็นราหมดเลยค่ะ
ทิ้งซะ ไม่เอา
อ่ะวางไว้ตรงนี้
ข้างหลัง
ดูเกือบไม่เห็น <laughs> ดูค่ะ สองดอกค่ะ ข้างหลังนี่ ดูค่ะเหมือนก้อนหินหมดเลย แถวนี้จะไม่ก้อนหิน สองดอกเลย ดอกใหญ่ๆซะด้วย ดูค่ะตัดขา นี่โอ้จะมีดินน้อยนึง เดี๋ยวเอาดินออกก่อน นะคะ